เค้กใบเตยลาวาอร่อยนุ่มชุ่มฉ่ำนะคะ หอมใบเตยมากๆเลยค่ะ ใครอยากทำเชิญทางนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะ วันนี้พี่แขกก็มีเมนูดีๆมานำเสนอเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูช่องของพี่แขกเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ โอเค เราไปลงมือทำเค้กอร่อยๆกันเลยค่ะ วันนี้พี่แขกก็จะใช้ไข่ไก่เบอร์สามนะคะ ห้าฟองค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ คนค่ะ อ่า พอคนเขาให้ให้ไข่เขามีสีอ่อนหน่อยนะคะ แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานนะคะ สามารถเพิ่มน้ำตาลได้นะคะ น้ำมันพืชเราจะใช้ทั้งหมด ห้าสิบห้า กรัมนะคะ น้ำใบเตยนะคะ น้ำใบเตยคั้นค่ะ แปดสิบ กรัม เสร็จแล้วนะคะ เราก็ร่อนแป้งค่ะ ร่อนแป้งกับผงฟูนะคะ เราจะใช้แป้งเค้กทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ผงฟูครึ่งช้อนชานะคะ ร่อนรวมกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คนค่ะให้เข้ากัน อ่า วันนี้ก็จะใส่สีเขียวแก่เพิ่มนะคะ สาม หยดค่ะ สามถึงสี่ หยดนะคะ ก็คนจนเขาเข้ากันดีนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายละลายให้หมดนะคะ อ่า เมื่อเราคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พักไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาจะ เดี๋ยวเราก็จะมาตีส่วนผสมของไข่ขาวนะคะ อ่า ส่วนของไข่ขาวนะคะ เราใส่ไข่ขาวค่ะ ที่ใช้เมื่อสักครู่นะคะ ห้า ฟองค่ะ ครีมออฟทาทาร์นะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ตีนะคะ ด้วยความเร็วกลางค่ะ
ตีให้เป็นฟองหยาบๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้น้ำตาลทั้งหมด ห้าสิบ กรัมค่ะ
เราก็จะแบ่งใส่น้ำตาลค่ะ สามรอบนะคะ ใช้ความเร็วกลางค่ะ พอเขาเริ่มขึ้นมาหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ พอฟองเขาละเอียดขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ เราก็เติมอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า อย่างนี้นะคะ แล้วก็เทรอบสุดท้ายลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ความเร็วกลางนะคะ ตีจนเขาตั้งยอดอ่อนค่ะ ก็ใช้เวลาประมาณไม่เกินห้านาทีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เครื่องของแต่ละบ้านนะคะ อ่า จะสังเกตว่าเขาตีเริ่มเป็นริ้วๆแบบนี้แล้วนะคะ แสดงว่าเขาใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวลองเช็คเนื้อกันดูนะคะ อ่า ลองเอาตะกร้อวนๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาตั้งยอดอ่อนได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ ลดเป็นความเร็วต่ำสุดนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ ก็ไล่ฟองอากาศประมาณ หนึ่งนาทีนะคะ อ่า นี่ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็ปิดเครื่องเลยค่ะ
อ่า แล้วเราก็แบ่งผสมเป็นสามรอบนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ลืมกดถ่ายรอบแรกค่ะ
ปาดส่วนที่เหลือใส่ให้หมดเลยนะคะ อ่า แล้วก็ตะล่อมเลยค่ะ เบาแต่เร็วนะคะ ชิฟฟ่อน เวลาคนคนเบาแต่คนให้ไวค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักใส่พิมพ์กันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้พิมพ์ขันข้าวนะคะ เบอร์สิบค่ะ ใช้ทั้งหมดแปดใบนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็ตักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำมาใส่เตากันเลยค่ะ
ใช้ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ ไฟบนล่างนะคะ เปิดพัดลมค่ะ ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านค่ะ ตอนนี้เค้กของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องออกจากพิมพ์นะคะ รอให้ เขา เอ่อคลายความร้อนสักครู่นะคะ แล้วเราถึงจะเอาออกจากพิมพ์ค่ะ ตอนนี้เขาคลายร้อนแล้วนะคะ เราก็คว่ำหน้าได้เลยค่ะ
ตอนทำนะคะ พี่แขกทำช่วงกลางคืนค่ะ ก็เลยคว่ำหน้าทิ้งไว้ข้ามคืนเลยนะคะ ปรากฏว่าหน้าน้องเขาติดกระดาษค่ะทุกคน อ่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ แก้มือใหม่ค่ะเพื่อนๆ อ่าเรามาทำหน้าสังขยาลาวากันค่ะ ใช้ไข่แดงนะคะ เบอร์สามค่ะ สี่ฟอง
ก็ น้ำตาลทรายนะคะ แปดสิบ กรัมค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา อ่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ
อ่าเมื่อคนเข้ากันแล้วเราก็จะใส่น้ำกะทินะคะ สามร้อย กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำใบเตยค่ะ หนึ่งร้อย กรัม อ่าแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ สองร้อย กรัมค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมมันนุ่มนะคะ ด้วยนมข้นหวานค่ะ เราใช้ แปดสิบ กรัมค่ะ
คนให้เขาเข้ากันดีเลย ก็จะใส่แป้งกวนไส้นะคะ สี่สิบ กรัมค่ะ แล้วก็คนให้แป้งเขาละลายนะคะ ถ้าเราทำขายนะคะ เราเติมสีช่วยนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นสีเขียวแอปเปิลค่ะ ก็ใส่ ตามความเหมาะสมนะคะ ดูสีเอาค่ะ แล้วก็สีเขียวแก่ค่ะ ประมาณสองหยดนะคะ อ่าเสร็จแล้วก็คนค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ สีเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปคนเวลาเขาคนสีเขาจะเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เราจะกวนสังขยาโดยผ่านน้ำร้อนนะคะ ผ่านหม้อน้ำร้อนเราก็ตั้งหม้อน้ำร้อนก่อนค่ะ ระหว่างที่เรารอน้ำเขา ร้อนนะคะ เราก็จะมากรองค่ะ กรองส่วนผสมของเราก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปคนสังขยาใบเตยนะคะ เราก็จะมาเตรียมถาดขนมนะคะ พอดีพี่แขกนี่ยังไม่ได้สั่ง กล่องนะคะ ที่เขาใช้สำหรับ ทำโดยตรงนะคะ วันนี้พี่แขกจะใช้ถาดขนมปังแบนกลางนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ พอดีที่ร้านมีนะคะ ก็เลยเอามาใช้แก้ขัดนะคะ ถาดแบบนั้นพี่แขกยังไม่ได้ซื้อมานะคะ ก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันค่ะ อ่า วันนี้ก็ หน้าเขาก็จะลอกติดกระดาษนะคะ เนื่องจาก เอ่อพี่แขกเนี่ยใช้ไฟบนอ่อนไปนะคะ
และประกอบกับพี่แขกเนี่ยคว่ำหน้าเขาไว้ข้ามคืนนะคะ แล้วก็มาราดซอสตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าพี่แขกจะแก้มือใหม่นะคะ ตอนนี้น้ำเราร้อนแล้วนะคะ เราก็นำกระมังของเรานะคะ ตั้งบนหม้อเลยค่ะ คนเลยค่ะ เราก็ต้องคนบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวส่วนผสมเขาจะติดก้นนะคะ
อาจจะเห็นว่าพอสังขยาของเราเนี่ยเริ่มร้อนนะคะ สีเขาจะเข้มขึ้นนะคะทุกคน ดังนั้นเวลาใส่สีอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เราก็คนจนเขาเป็นร่องตะกร้อตื้นๆแค่นี้พอนะคะ อย่าให้เป็นร่องลึกค่ะ
อ่าเราก็ราดเลยค่ะ ราดเสร็จเราก็เขย่านะคะ น่าจะได้เรียบ นี่ค่ะ อ่า อันนี้นะคะ ตอนแรกพี่แขกคน เอ่อ สังขยาเนี่ยข้นเกินไปนะคะ เอาแค่เป็นร่องตะกร้อนิดเดียวเราก็ต้องมาราดได้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าข้นเกินไปเนี่ย เขาจะแข็งนะคะ เวลาราดจะไม่ลงนะคะ หน้าก็จะไม่เงา เดี๋ยวราดทับไปเลยนะคะ สังขยายังอยู่ เขย่าแบบลักษณะวนๆนะคะ นี่ อุ้ย ใครได้อันนี้ไปก็จะโชคดีเพราะว่าได้สังขยาเยอะ เพิ่มอันนี้ให้หน่อย อุ้ย ค่ะวันนี้เค้กสังขยาใบเตยลาวาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะถูกอกถูกใจเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ พี่แขกก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขกับการทำขนมนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยจากโควิดกันทุกท่านเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ว้าว